น้องกาแฟแอบหลบ พี่รุ่งนะคะ แอบซ่อนพี่รุ่งแอบหลบพี่รุ่งพี่รุ่งจะหาเจอไหมเนาะ พี่รุ่งจะเห็นหรือเปล่าเห็นน้องกาแฟไหมเอ่ย แอบแอบแอบ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะ ไปแล้วไปแล้วน้องรุ่งไปแล้ว กาแฟมาเร็วมาเร็ว กาแฟกาแฟมามา พี่รุ่งไปแล้วเร็วกาแฟ กาแฟมาเร็วเร็วพี่รุ่งไปแล้วเร็ว กาแฟ กาแฟมามามา มากาแฟมาเร็ว มา มาเร็วมาเร็ว พี่รุ่งไปแล้ว พี่รุ่งไปไกลแล้วเร็วเร็ว มาเร็ว มากาแฟไม่ไปแล้วนะ กาแฟไม่ไปแล้วนะมามาจะอยู่กับพี่รุ่งเหรอ กาแฟมาเร็วมาเร็ว กาแฟมามา มากาแฟ มากาแฟมาเร็ว มาเร็วมาเร็วหลบมาหลบมา มาเร็วเร็วพี่เร็วพี่รุ่งเห็นมาเร็ว ไปแอบนอนอยู่ทำไมอย่างนั้น นี่นี่พี่รุ่งมาแล้วนี่ไงพี่รุ่งนี่น่ะ เห็นไหมพี่รุ่งมาแล้ว พี่รุ่งมาแล้วกาแฟเร็วเร็ว เร็ว พี่รุ่งหาหนูอยู่เร็วกาแฟ เร็วเร็ว มากาแฟมาเร็ว แม่ไปแล้วนะ เดี๋ยวพี่รุ่งหาเจอนะ แม่ไปแล้วนะกาแฟมาเร็ว กาแฟมาเร็วมาเร็วมาเร็ว นอนเฉยเลยนะกาแฟเดี๋ยวพี่รุ่งหาเจอนะ พี่ลุงเห็นไหมเนาะพี่ลุงยังไม่เห็นนะคะ มาเร็วมาเร็วอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยพี่ลุงไปแล้ว มาเร็วกาแฟมาเร็วพี่ลุงไปแล้วเร็ว มามากาแฟมาแล้วพี่ลุงไปแล้ว มาเร็วกาแฟเร็ว นู่นพี่ลุงไปเล่นอยู่ตรงนู้นแล้ว มาเร็วมาเร็วกาแฟเร็ว พี่ลุงเขาไม่เห็นหนูแล้วเร็วเร็ว มาเรากลับบ้านกันมาเร็ว เร็วพี่ลุงไม่เห็นหนูแล้วเร็วเร็ว นู่นพี่พอใจมาด้วยแล้วเร็วเร็ว มาเร็ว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  มาเร็ว นั่นพี่พอใจกับพี่รุ่ง ไฟน้องเฉยเลยนะระวังนะ นั่นนั่นเจอไหมเจอไหม แอบพี่รุ่งอยู่พี่รุ่งเจอไหมนะ พี่รุ่งวนหาอ่ะอ่ะ วนหาแล้ววนหาแล้วดมกลิ่นแล้วดมกลิ่นแล้ว กาแฟเอ้ยหลบพี่รุ่งอยู่ อ้าวพี่รุ่งหาแล้วจะเจอน้องไหม เจอไหมเอ่ยเจอไหม อ่าดมกลิ่นหาแล้วไปแล้ว วางต้นไม้ลูกเล่นน่ะ อ๋อระวังต้นไม้น้องลุงระวังต้นไม้ค่ะ เล่นสนุกใหญ่เลยน้องลุง ไม่มีเพื่อนเล่นหนูเล่นคนเดียวก็ได้ น้องลุงนะคะไม่มีเพื่อนเล่นนะคะอ่ะหนูเล่นคนเดียวเล่นกับต้นไม้แล้วกัน หนูไม่มีเพื่อนเล่น ขอต้นไม้ต้นนี้เป็นเพื่อนหนูแล้วกัน พี่พอใจอยากเล่นด้วยหรือเปล่า พี่พอใจ ให้พี่เล่นด้วยนะน้องลุง พี่ขอเล่นด้วย พี่พอใจไม่เล่นนะคะ ไปแล้ว ไปตามหาพี่พอใจนะ เล่นคนเดียวเล่นซ่อนแอบคนเดียวแล้วเล่นซ่อนแอบคนเดียวแล้วไม่มีเพื่อนเล่น